<laughs> ฮ่าฮ่า ไม่มีเสียงเลย เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับวันนี้ก็เป็นการมาเปิด Lucky Draw ใหม่กันอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นปืนที่ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบมากๆและก็รอคอยมากๆนะครับเพราะว่าผมชอบเล่นในโหมด บี อาร์ มากๆเลยนั่นก็คือปืน เอส วี ดี นั่นเองนะครับจริงๆแล้วมันคือ SKS ครับ วันนี้ก็ต้องลองมาเล่นดูนะครับผมว่าปืน เอส วี ดี จะเป็นยังไงแต่ผมน่าจะไม่ได้เล่นในอ่า Battle Royale นะครับน่าจะมาดู skin นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นในโหมด เอ็ม พี ดูว่ามันจะไหวหรือเปล่าสำหรับ เอส วี ดี นะครับโดยวันนี้เนี่ยจะลองเปิดนะครับว่าเราจะมาเสียกันกี่ ซี พี แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับคลิปนี้ขอสามไลค์นะทุกคนนะอือโหขอใช้เวลาโหลดแป๊บหนึ่ง โอเคโหลดเสร็จเรียบร้อยนี่ครับ โคตรคมอ่ะอันนี้แค่ถือปืนมันก็คมเลยนะสำหรับนี้ดูดิครับ skin ปืนนี่อย่างคมเพราะว่าเหมือนจะเป็น skin ใบมีดนะทุกคนดูจากแบบข้างหลังอะไรแบบนี้นะโหสวยมากว่ะในรอบนี้บอกเลยว่าผมน่าจะชอบมากๆแน่สำหรับ skin นี้แต่เหมือนว่าจะไม่มีการอัปเดตหรือว่าอัปเกรดเอฟเฟกต์ของปืนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะทุกคนที่เข้ามาใหม่นะโดยอย่างแรกเลยนะครับผมก็จะเป็น ไอ ซี อาร์ หนึ่ง นะครับอุ้ยสำหรับผมผมคิดว่ามันสวยเนี่ยทุกคน เอาจริงคุ้มอยู่นะถ้าใครเปิดแบบว่าช่วงแรกๆหรือ สองสาม รอบเนี่ยก็ได้แล้วอะไรแบบนี้มันก็เสีย ซี พี ไปก็ไม่ถึงร้อย ซี พี เองมั้ง ก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสวยว่ะและจะมีมีด <laughs> มีดแบบมีคมในคมนะทุกคนดูดิโหแค่ถือแบบก็เสียวแล้วอ่ะ <laughs> โคตรเอาแล้วก็ calling card นะครับเอา calling card นี่แปลกไปหน่อยนะครับจะอยู่แบบท่ามกลางพายุหิมะนะครับแล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์แต่ว่าถ้าถ้าพูดถึงมอเตอร์ไซค์นะความรู้สึกของผมก็รู้สึกว่ามันแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเนี่ยมันก็จะเห็นแค่เรื่องของแบบลวดลายแสงข้างในนะครับแต่เดี๋ยวนี้เอ่อ skin มอเตอร์ไซค์ไม่มีแบบ legendary มาเลยอ่ะไม่ให้เห็นเลยอ่ะทุกคนและนี่ก็เป็นระเบิดผมเรียกว่าระเบิดแยกใช้ได้เฉพาะใน บี อาร์ นะครับและจะมีร่มนะครับผมเฮ้ยร่มอันนี้สวยเนี่ยมันตรงกลางเหมือนเป็นดาวกระจายเลยทุกคนโคตรเท่อันนี้ถ้าใครอยากได้นี่รีบๆตำเลยทุกคนน่าจะเสีย ซี พี ไม่เยอะนะถ้าอยากได้เจ้าตัวนี้เพราะว่าโอกาสการออกของมันสูงกว่าเพื่อนเขานั่นเองก็อันนี้ก็จะเป็นชามเป็นหน้ากากนะครับ หน้ากากนักรบนะไม่ได้ออกไปทางหุ่นยนต์นะครับอืมมันก็เหมือนหุ่นยนต์อยู่นี่หว่าแต่ก็เฟี้ยวนะเนี้ยและนี่ท่าทางครับถือหน้ากากเมื่อกี้ออกมาแล้วก็โยนทิ้งไปแล้วก็ปาดาวกระจายลงมาดาวกระจายปักหน้ากากอืมดีเหมือนกันแล้วก็ตัวละครนะครับผมนี่ที่กิน The Iron Mask คือเป็นเหมือนคล้ายๆกับนินจานะส่วนตัวของผมอะผมพูดตามตรงเลยว่าผมชอบมากผมชอบ skin แนวนี้มากๆเลยผมไม่รู้ว่าใครจะชอบเหมือนผมหรือเปล่าแต่ว่า skin แบบเนี้ยมันดูขลังอะทุกคนมันดูแบบมี มีของอะเออแต่ไม่ใช่แบบเป่าคาถาอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะแต่แบบคล้ายๆแบบนินจานักรบในเงามืดอะไรอย่างเงี้ย Black Shadow อย่างเงี้ยแต่ว่า skin อะไรนะ The Iron Mask ก็สวยนะทุกคนแล้วก็นี่เลย skin ของเรานะครับ เอส วี ดี อึ้งโอ้โหคือ เปิดตัวมันก็เท่เลยอะบอกเลยอย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะจ๊ะ <laughs> มันต้องเฟี้ยวแน่ๆเลยและในตอนนี้ ซี พี ของผมนะครับมีอยู่ สามหมื่นเเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ ทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับ ว่าผมเสียไปเท่าไหร่ เพราะว่าผมจะไม่บอกหรอกนะครับ เดี๋ยวมันจะเกมเอานะครับ ดูกันว่ามันจะเสียกี่ ซี พี ผมก็จะข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาแล้วเราเปิดเลยดีกว่าทุกคนไป ยี่สิบ ซี พี แรก เอ้า อันแรกมันก็เป็นล่มเลย แต่สำหรับผมคือผมคิดว่ามันสวยมากๆนะ ต่อไปรอบที่สอง ห้าสิบ ซี พี ครับ โอเคทุกคนเจอกัน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน <laughs> มาแล้วอ่ะโห เป็นไง ขอขิงหน่อยได้ปะ เปิดสองครั้งไงยังไม่เสีย ซี พี ยังไม่ถึงร้อยเลยอ่ะ โอ้โห ผมได้ไปแล้วทุกคน ตัวละคร แต่ว่าแบบ โอ้โห ถ้ามันออกปืนมาก่อนเนี่ยผมยังคิดหนักมากเลยว่าผมจะเอาตัวละครดีหรือเปล่านะ แต่แบบอันนี้มันออกตัวละครมาก่อนนะดิ ผมก็อยากได้ปืนด้วยอ่ะ โอ้ย แต่ว่ายังไงก็รู้สึกว่าดวงดีครับ และที่สำคัญคือได้ Lucky Trip Lucky Gift นะครับผม ยี่สิบเก้า นาที เฮ้ย นี่เป็นฟังก์ชันใหม่นะเนี่ยจาก เก้าสิบ ซี พี เหลือ ห้าสิบห้า ลดไป สามสิบห้า ซี พี ก็ อืม ลดเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวได้ชามมาไง แล้วจะมีอีกป่ะ Lucky Gift อะ <laughs> มาอีกได้ป่ะ โห รู้สึกว่าอย่างนี้ก็ต้องเหมาแน่ๆ ผมไม่อยากลุ้นแล้วทุกคน ไปเลยแล้วกันนะ อืม ได้เป็นมีดนะครับ ต่อไป พันสองร้อย ครับ ปึ้ง ได้รถมา ต่อไป หนึ่งพันแปดร้อย ปึ้ง ปืน โห ถ้ามานะ โอ้ แต่ผมใช้ดวงไปแล้วดิ <laughs> ถ้าเป็นคนปกตินี่น่าจะหยุดไปแล้วนะครับ โอ้แต่ผมต้องรีวิวไว้ทุกคน มันหยุดใจไม่ได้ งั้นก็เหมาไปเลยแล้วกัน สามพันแปดร้อย ตึง ปื๊ด สุดท้าย อย่าเข้าใกล้เด้อ โดนฟันขาดเด้อ ปึ้ง ฝาบมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับสกิน SKS Deathlance นะครับผมก็ มีความร้อนแรงพร้อมกับความคม เออ อันนี้ไม่รู้นะว่าความคมนี่จะอยู่หลังจอหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปลองดู คือถ้าเอาตรงตามตรงเลยนะ คือผมไม่ค่อยจะได้เล่นสไนเลยช่วงนี้ ถ้าเล่นออกมาไม่ได้ยังไงก็ขออภัยนะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการรีวิวแล้วกัน เดี๋ยวผมจะปรับกราฟิกนะครับผมสำหรับตอนนี้นะ ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ เกมเขามีอัปเดตเลยนะ ถ้าไม่ได้อัปเดตเล่นไม่ได้นะครับ อ่ะ มาดูว่าจะ lag ไม่ lag นะ ผมก็จะปรับกราฟิกทุกอย่างสุดเลยนะ โอเค ก็เปิดสุดเดี๋ยวเราไปลองดูกันก่อนดีกว่าว่า skin เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเซต เดี๋ยวก่อนไปดูข้างใน loadout เลยแล้วกัน เอ่อ snipe ผมใช้เป็น loadout อันนี้งั้นก็เปลี่ยนตัวละครเป็นตัวละครใหม่เลย และที่สำคัญก็คือ sniper ของเราเป็น เอส วี ดี ติดตั้งไปแล้ว หลังจากนั้นก็ใช้ ไม่ได้โหลดอะไรมาเลยว่ะทุกคน ผมพูดผิดมาตลอดนะวะเนี่ย มันคือ SKS เว้ย ทำไม เอส วี ดี อะไรแล้ว โถ มันอยู่ในสาย Marksman โอ้ทุกคนผมพูดผิดว่ะโอ้ถ้าบอกว่า SKS มีกี่ skin ก็ตามที่เห็นแล้วครับ มีอยู่ สาม skin แล้วนะสำหรับ Legendary นะครับ แต่ก็ได้อยู่ SKS ก็เล่นได้ แล้วผมก็พูดผิดนะ เอส วี ดี กับ SKS อะใน บี อาร์ นี่ผมใช้บ่อยทั้งคู่เลยนะ ถ้าสมมติว่าเราเก็บเขาเรียกว่ายังไง มันมันจะมีเก็บยิงรัว mod ยิงรัวของ sniper ทุกคน นั่นแหละ ถ้าเราใช้กับพวก เอส วี ดี หรือ SKS นะครับ เป็นปืนที่ยิงรัว แล้ว ปกติเราจะต้องกดแบบจึ๊ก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 กดเป็นรอบๆไปใช่ไหมที่มันจะออกทีละนัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากว่าเราได้ mod เจ้าตัวนั้นมาแล้วเนี่ยเราก็กดค้างเลยก็จะมันจะยิงรัวนะครับถ้าสำหรับใครไม่รู้รายละเอียดเรื่องของ mod ใน บี อาร์ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นเลยกันนะครับผมทุกคนอันนี้ก็อยากจะทำให้ทุกคนเข้าใจเช่นกันนะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมขอเซตก่อนแล้วกันสำหรับ SKS เนี่ยหรือเอาง่ายๆ sniper ใน เอ็ม พี เนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับการแต่งเนี่ยคนก็แค่แต่งให้มันดูว่าความเร็วในการเล็งยิงเนี่ยไวที่สุดอยู่ที่ไหนนะครับเอาที่มันเล็งเร็วที่สุดก็พอไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ยระยะอะไรหรือเปล่าไม่ต้องสนใจนะครับแต่ด้วย SKS อ่ะมันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะอ่า damage ไม่ได้สูงมากนะผมก็ไม่ค่อยจะได้ใช้ใน เอ็ม พี เลยนะผมก็ไม่รู้ว่ายิงกี่นัดมันถึงจะตายนะครับนี่ก็ต้องลองดูเล็งเร็วขึ้นก็เอาเลยแล้วกันไม่มีอ่าไม่ได้ใส่ เอฟ เอส เจ ด้วยนะ เอฟ เอส เจ ก็คือเป็น perk ที่ใส่แล้วจะเจาะทะลวงหรือว่ายิงทะลุกำแพงนะอันนี้ไม่มีนะก็ต้องช่วยเตือนตัวเองหน่อยโอเคเรียบร้อยครับว้าว background ข้างหลังนี่คือแบบโคตรเข้าอ่ะดูดิโอ้สุดจัดนะโอเคถ้าทุกคนกดไลค์กด sub กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันก่อนนะครับผมว่า skin สวยแค่ไหนเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับแต่ว่าใครนะครับที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆแบบผมเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเติมกันได้เดี๋ยว ซี พี ของผมเนี่ยเหลือตอนนี้ สองหมื่นหกพันสามร้อยแปด ซี พี นะครับลองหักล้างในตอนแรกได้นะครับไปไปเติมเกมกันก่อน let's go
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
มาทุกคน อันนี้ก็เป็นการทดสอบกับบอทก่อนแล้วกันนะครับ มาดูกันว่า skin มันสวยแค่ไหน โอ้โหดูตัวละครดิ เฮ้ย ทุกคน ตัวละครนี่คือแบบ ทุกคนเห็นปะโอ้โห มีใบมีดพร้อมกับปืนที่แบบโคตรคมอะนะปึ๊บ การเล็งก็ถือว่าโอเคนะ ตอนนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมเนี่ยใส่เอ่อถุงมือแล้วมันทำไมมันดูเร็วขนาดนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งค่าความเร็วแบบอุ้ย เดี๋ยวนะ การการตั้งค่าความไวมันเปลี่ยนไปด้วยอะปกติมันจะยาวลงมาข้างล่างนะ แต่อันนี้เปลี่ยนไปละเดี๋ยวความไวมาตรฐานเนี่ยผมขอเราปรับมาสักหนึ่งร้อยสิบแล้วกันโอเค อันนี้ผมปรับความไวอีกแล้วเดี๋ยวเล่นไม่ออกอีกแล้ววันนี้ มาเดี๋ยวมาดูกันก่อนดีกว่าว่า skin เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูแบบ อันนี้เป็น เอฟ โอ วี น่าจะปรับสุดนะ เพราะว่าผมอยากจะมารีวิวไง เออ เอฟ โอ วี เจ็ดสิบห้า เดี๋ยวผมจะเอา เอฟ โอ วี แบบปรับสุดก่อนแล้วกันนะครับ ทั้ง เอฟ โอ วี ปืนแล้วก็ เอฟ โอ วี ภาพนะครับ ก็จะเห็นปืนมากขึ้นนะ มาดูหน่อยดีกว่า ว้า โคตรแจม แล้วแบบตัวละครโคตรเท่อะ อันนี้มันไม่ใช่ตัวละครระดับ legend นะเว้ยทุกคน แต่ว่าพอเราเห็นมือหรือแขนของเขาเนี่ยแบบไม่ได้โหลดทรัพยากร emoji emotion อีกโอ้จบแล้ว โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเป็นยังไง ความไวแปลกจัด แต่ไม่เป็นไรครับ โอ้ผมคิดว่าความไวของผมน่าจะต้องไปปรับแน่ๆเดี๋ยวอะ อ่าแล้วก็มันยิงทีละสองนัด มันมันต้องสองนัดถึงจะตายอะและเอฟเฟกต์ก็เป็นกงจักรนะครับ มันต้องยิงรัวๆแบบนี้อะนะ ผมคิดว่า เอส วี ดี น่าจะ เอส วี ดี น่าจะต้องเปลี่ยนแผนในการเล่นแล้วแหละ และกระสุนก็ไม่ได้เยอะด้วยนะ อืม ถ้ายิงไม่ทะลุนี่ผมคิดว่าน่าจะไม่เหมาะนะ แต่เอฟเฟกต์โคตรเฟี้ยวอะ เฮ้ย ยิงโดนแต่ไม่เข้านี่ยังไงเนี่ยเน็ตของผมหรือเปล่าวะ หรือกระสุนมันช้าไป แต่กระสุนน้อยไปนะ หลอนอยู่นะ ถ้าเล่นจริงๆเนี่ย โอ้ยแต่มันแต่พอเล่นจริงๆมันก็แบบสนุกดีนะ มันก็เฟี้ยวดีนะเนี่ย โอ้ยเอาวะ เอาวะ อ๋อ โคตรโหดเลยสิบนัดนี่คือแบบเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ ออกทีละนัดผม ผมรู้สึกว่ากระสุนมันหมดเร็ว นึกว่ามันออกทีละสองนัด อืม ได้อยู่นะ อู้ โอเค เดี๋ยวผมขอไปลองปรับความไวแล้วก็ไปลุยใน rank กันเลยดีกว่านะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง let go ดิ เดี๋ยวไปใน rank ไม่ได้ดูเยอะ <laughs> ผมว่าผมอาจจะยิงใครไม่ค่อยได้ มาเดี๋ยวดูกันดีกว่า หูยย้ำอีกที อันนี้ที่มืดนะครับ แต่ผมคิดว่าไอ้ตรงที่เราอยู่สว่างสว่างอะสวยกว่านะ เนี่ย โหเท่ว่ะ เฟี้ยวเลยอะทุกคนท่าวิ่งก็จะประมาณนี้นะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปลุยใน rank กันเลยดีกว่าครับ let's go โอเคทุกคนผมจะสารภาพว่าผมไปเล่นใน rank มาแล้วผมรู้สึกว่ามันเล่นไม่สนุกมากๆสำหรับปืนนี้ มันเล่นไม่ได้จริงๆครับทุกคนใครที่เล่นได้เนี่ยก็ถือว่าเก่งมากๆนะครับคือที่เล่นไม่สนุกไม่ใช่เพราะว่าปืนมันแบบมันไม่ดีนะ ถ้าไปเล่นใน บี อาร์ เนี่ยผมรู้สึกว่าปืนนี้มันก็ใช้ได้ แต่ว่า damage ของมันอยู่ที่ หกสิบ ใช่ป่ะแต่พอไปเล่นใน rank อ่ะมันต้องยิงสองนัดเว้ยแต่พอยิงสองนัดอะระยะห่างการลั่นมันมีอ่ะคือมันมีปืนที่มันดีกว่านี้อ่ะทุกคนเข้าใจไหมแล้วพอไปเล่นใน rank อ่ะในช่วงนี้ในอัปเดตใหม่ด้วยนะครับคือปืน เอ อาร์ เนี่ยโคตรแรงอ่ะแล้วแบบตัวกระตุกยิงแทบจะไม่ได้เลย ผมไปลองเล่นแล้วผมรู้สึกว่าหงุดหงิดมากๆนะครับผมก็เล่นเสร็จจะไปจับปืนกลสู้ต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบมันไม่สนุกนะครับยิงยิงตายยิงยิงตายมันไหลตัวต่อไปก็ไม่ได้กระสุนก็น้อยอะไรแบบนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าเอาเป็นว่าปืนเนี้ยเดี๋ยวรอไปดูใน บี อาร์ แล้วกันแต่ว่าในวันนี้เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นในโหมดธรรมดาแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจให้ใครที่อยากจะได้ skin ปืนนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเล่นเป็นโหมด Kill Confirm แล้วกันปะลุยครับมาเมื่อกี้เมื่อกี้ที่หัวร้อนจัดเลยโอ้โหทนไม่ไหวจับ เอส เอฟ จี มาหวดยับอะ มัน <laughs> ไม่ได้จริงเอาเข้ากลางคันมาทุกคนมาเฮ้ย คือเนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ มันมีระยะห่างแล้วก็สุดมันมีแค่สิบไง แต่พอเล่นจริงๆอ่ะมันเล่นได้เว้ยแต่ไม่เล่นจะดีกว่า เล่นปืนอื่นดีกว่านะครับเฮ้ย ไม่โดน เอาเรื่องว่ะ คือไปเล่น อ่า เป็นปืนอื่นจะสนุกกว่านะสำหรับผม โอเคโอ้ยคนนี้น่าจะมาเก็บไอ้นี่แน่นอน แต่ที่เห็นเป็นตัวบอททุกตัวนี่ไม่ใช่อะไรนะ ผมไม่ได้อัปเดตทรัพยากรนะนี่สเปโร่สเปโร่เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยมันกว่าเยอะ เฮ้ย เฮ้ยหลังเข้า คือถ้าเล่นปืนอันเนี้ยในโหมดธรรมดามันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าให้ไปเล่นในโหมดแบบ rank เนี่ย เหนื่อยจัดเลยทุกคนเมื่อกี้ โอ้โหดูดินี่แค่โหมดธรรมดานะมันยิงแทบไม่ไม่ทันนะครับบางจังหวะเนี่ยถ้ามันไกลเกินไปเนี่ยมันก็ใช้ระยะ damage ที่ค่อนข้างสูงเอ้า นี่ไง ไฟ โหที่รีบนี่ไม่ใช่อะไรนะทุกคนไฟดับเลยครับตอนนี้ไม่ใช่ไฟดับหรอกไฟตกแล้วเน็ตผมเสียละเดี๋ยวขอเปิดเป็นเน็ตธรรมดาก่อนแล้วกัน ดูดิครับชีวิต ตอนนี้ฝนตกนะทุกคนลมแรงมากเมื่อกี้ เข้าดิเฮ้ย เฮ้ยมาดิ
Cover me, reloading.
โหไปเล่นใหม่เลยแล้วกันทุกคนมาใหม่มาใหม่โอ้โหได้ใช้เน็ตตัวเองแล้วนะแต่ว่าตอนนี้น่าจะน่าจะ สาม สี่จี แน่ๆเลยอะทุกคน ห้าจี อยู่นี่หว่าแต่ ว่า
Let's go this way. Never mind.
<laughs> แต่สัญญาณมีสองคือก็ต้องเข้าใจนะผมอยู่แบบ บ้านนอกนิดหน่อยก็จะ ไฟดับบ่อยจัดๆอันนี้ห้องเดิมนะเนี่ยกลับเข้ามาเนี่ยใช่ปะ อย่านะ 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 พอไปเล่นในแรงมันไม่ได้ยิงง่ายขนาดนี้นะทุกคน มาเดี๋ยวต่ออีกรอบหนึ่งแล้วกันอันนี้มันหลุดว่ะ มาอันนี้แบบเต็มรูปแบบ ผมจะจริงจังเลยนะผมไม่สนเลยนะว่ามันจะเป็นคนหรือเป็นบอทนะแต่ว่ามันก็มีคนอยู่แล้วนะครับยิ่งเล่นไปเวลาผ่านไปเรื่อยๆก็จะมีคนนะใครที่เล่นใน เอ็ม พี เนี่ยผมยอมใจจริงๆนะ เพราะว่าปืนมันเสียเปรียบหลายปืนมากๆนะครับพอใช้จริงๆเนี่ยแบบ เหนื่อยนะ โหยิงยากจัดปึ๊บเข้าหัวเข้าหัวนี่เม็ดเดียวนะแต่ว่าจะล็อกหัวนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย อะไรอะไรเอ้ยเอ้ยสไลด์ ผมรู้สึกว่าอุ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นเอาฟืบอยู่ไหนแล้ววะ โอเคสวย อยู่ไหนอีก อันนี้ใช้พกเหรอใช้พกเหรอ คือตัวบอทนี่ไม่ใช่นะไม่ได้อัพทรัพยากรนะครับเฮ้ย ตัวนั้นสไลด์ไปเอ้ย โอ้โหไม่ได้กระสุนหมดเอ้ยนอนดิ โอ้โหยิงผ่านตัวหมดเลยวะ อ๋อนั่นเพื่อนเรา <laughs> เฮ้ยผมคิดถูกอะไรที่ผมแบบมารีวิวในโหมดนี้ เฮ้ย อะไรอะไรอุ้ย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 กระสุนหมดอีกแล้วโอ้โหอะไรปะ นี่เกือบไปแล้วผมม้วนตัวแทบจะไม่ทันแต่ว่า นี่ล่ะ กระสุนน้อยแล้วไงกระสุนน้อยเอ้ยเอ้ยไหนวะตัวนี้นี่เองตัวนี้นี่เองอะไรอะไรเอ้ยตัวนี้นี่ลากต่อยาวๆลากต่อยาวๆเอ้ย เฮ้ยเดินผ่านนี่นะเออเอาตัวหลังตัวหลังโอเคเข้าบ้านมาเลยแล้วกัน ขวาหรือซ้ายดี อ่ะปึ๊บหลังก็มีเอาไงดีวะเนี่ย สวยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้โอเคอีกตัวนึง เฮ้ยเอ้ยกระสุนหมดอีกแล้ว อ้าวโอ้โหดูดิกระสุนสิบนัดมันไม่พอแล้วเนี่ยแต่พอไปเพิ่มกระสุนเยอะๆก็เป็นเรื่องของเอ่อความเร็วในการเล็งเนี่ยทุกคนปืนนี้แบบ น่าปวดหัวมากพอใช้นี่ ไหนวะ โอเค ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยตัวเฮ้ยปะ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 
Kill confirmed.
ปะปะปะโอ้โหยิงเอาโหหลังเข้ามายังไงวะเนี่ยใครไปเล่นในแรงที่ผมยอมใจเลย อุ้ยโดนรถว่ะโหหลังหลัง ไปไหน โอ้โหถ้ากระสุนมันเยอะกว่านี้นะ ถ้ามีคนถามผมว่าไม่ใส่ scope อะไรแบบนี้นะครับจริงๆก็ใส่ scope ก็ได้แต่ว่า ผมเล่นปืนสายนี้ผมคิดว่าไม่ใส่ scope มันสนุกกว่านะยิงแบบใกล้ๆเอาจริงๆนะเมื่อก่อนอะเล่นได้นะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวนี้เล่นลำบากนะเพราะว่าปืนแบบมันกระตุกอะ ปืนตัวกระตุกอะตัวกระตุกก็ถูกยิงอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับตัวกระตุกมันแรงมาก โอเค เราไปเล่นกันดูนะทุกคน จะได้คิดว่าเออคุ้มหรือเปล่าที่จะซื้อ skin มาอะไรอย่างงี้ <laughs> ป๊กป๊กเออเข้าหัวเว้ยมาเดี๋ยวผมเล่นหัวเลยแล้วกันเอ้ย เล่นหัวเลยแล้วกันเล่นหัวเลยแล้วกัน เล่นหัวเลยแล้วกันเฮ้ย เล่นหัวเลยแล้วกัน เล่นหัวเลยแล้วกัน อืมเอ้ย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 เอาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตัวผมลอยได้เมื่อกี้เฮ้ยอะไรวะ เล่นหัวโอ้โหไม่เข้าอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับปืนนี้นะครับคือถ้าไปเล่นในแรงผมน่าจะปวดหัวมากๆไม่ต้องน่าจะหรอกผมปวดหัวมาแล้ว ก็สำหรับ skin นี้นะครับถือว่าสวยมากๆรอวันที่มันใช้ได้แล้วกันรอวันที่มันแรงกว่านี้นะนี่ถือว่าเบาไปหน่อยนะครับแล้วก็เล่นยากไปหน่อยนะทุกคนสู้กับปืนพวกคือปืนกลค่อนข้างยากนะครับแล้วเจอลูกซองนี่ไม่มีหวังเลยเพราะว่ามันยิงสองนัดนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมนะครับบ๊ายบาย